สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะจะพาทุกคนไปทำข้าวเกรียบสาหร่ายกันค่ะ ซึ่งใช้วัตถุดิบเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะคะทุกคน เอาจริงๆป้ามันใช้แค่แบบ สองอย่างหลักๆอ่ะก็คือทำได้แล้วนะ เพราะว่าอีกวัตถุดิบหนึ่งอ่ะ บ้านทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าที่จอยพูดอ่ะมันคืออะไรนะ และก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมวิธีทำกันนะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นสาหร่ายแผ่นค่ะ แผ่นแป้งเวียดนาม และก็จะมีเป็นน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาแผ่นแป้งนะคะ มาวางไว้แล้วก็ ใช้ เป็นน้ำเปล่านะคะ พรมๆไปเลยให้ทั่วแผ่น ใครจะตัดก่อนก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีฟอกกี้เนี่ยเอามาฉีดได้เลยนะ จะเร็วกว่าค่ะ พอเราพรมน้ำให้ทั่วแผ่นแป้งแล้วนะคะ เราก็จะเอาสาหร่ายค่ะที่เราเตรียมไว้นะ มาวางไว้เลยค่ะ สาหร่ายก็จะติดอยู่กับแป้งนะคะ เอาสาหร่ายมาเรียงไว้ทั่วๆเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดให้เขาเป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าสาหร่ายของเรานะคะ เผยอมาแบบนี้เนี่ย เราก็ใช้น้ำแตะเข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพักใส่จานไว้เลยนะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปลงทอดกันเลยค่ะ เดี๋ยวจอยจะลองเอาลงทอดก่อนนะคะ หนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะลองเทน้ำมันดูก่อนนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนไม่ได้ที่เนี่ย เวลาเราเอาลงทอดเนี่ยเขาจะอมน้ำมันนะ เอาลงไปแป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วนะคะ พออยากพอเขาฟูขึ้นมาแบบนี้ก็เอาขึ้นได้เลย เนี่ยทุกคน คือจะเอาลงไปปุ๊บ แล้วก็ได้ปั๊บเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้แผ่นใหญ่หน่อยเนี่ยก็ เอาใหญ่กว่าจอยเลยก็ได้นะ อันนี้ของจอยก็รู้สึกว่ามันจะเล็กไปนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะทอดแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลย ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทอดข้าวเกรียบสาหร่ายเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยหน้าตา จะบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ หยิบไปคนละชิ้นสองชิ้นแล้วนะคะ นี่เลยทุกคนให้ดูใกล้ๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครใช้สาหร่ายที่เขาค่อนข้างที่จะมีรสชาติอยู่แล้วอันนั้นก็ยิ่งจะอร่อยเลยนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจอยอ่ะ จะเอาผง ปาปริก้ามาคลุกนะคะ ว่าจะอร่อยเพิ่มขึ้นไหมนะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวจะจะลองปรุงรสนะคะ อ่ะเอาประมาณนี้พอ แล้วก็จะใส่ผงลงไปนะคะ ใส่แบบนิดๆพอเนาะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่า อ่ะ น่าจะได้แล้ว นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ไปเลยค่ะ มาชิมกันเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นรส original นะคะที่เราไม่ได้ทำการปรุงอะไรเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หืม กรอบมากทุกคนได้ยินเสียงไหม อืม ความรู้สึกแรกนะทุกคนเหมือนจอยกินข้าวเกรียบกุ้งเลยอ่ะ อืม เหมือนเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนแบบเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ อย่างที่จอยบอกนะคะ จอยอ่ะใช้เป็นสาหร่ายที่เขาแบบมีการปรุงรสชาติมาแล้วเนาะ ก็เลยจะแบบเพิ่มความอร่อยไปอีกนะคะ ไม่ได้จืดซะทีเดียวนะ ส่วนตัวแป้งเนี่ยกรอบแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้จืดอะไรขนาดนั้นนะ ยังพอแบบมีรสชาติอยู่นะคะ อืม ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้นะที่เราเอาไปคลุกกับผงปรุงรสมานะคะ จอยคลุกเป็นผง ตอนแรกอาจจะบอกว่าผงปาปริก้าใช่ไหม แต่จริงๆเราไม่ใช่ แต่จำผิดนะคะ เป็น เป็นผงเชคแซบนะทุกคน อ่ะ นี่เลย อือหือ ฟินมากอ่ะ จอยว่า ถ้าให้จอยเลือกนะ เอามาคลุกผงอันเนี้ยคือแบบ คือดีอ่ะ อร่อยอ่ะ มันสามารถแบบเป็นขนมที่แบบ เอาไว้ทานเล่นแล้วแบบหยิบกินเพลินๆได้เลยนะคะทุกคน อืม อร่อย ทุกคนเชื่อจอย เอาน้องไปคลุกผงค่ะ คือมันดีจริงๆ มันอร่อยจริงๆ texture ของมันแอบเหมือน ไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะทุกคน สาหร่ายอะ สาหร่ายของเถ้าแก่น้อยอะ อืม ไม่รู้จะคิดไปเองเปล่า แต่จะรู้สึกว่ามัน มันเหมือนอะ เรายิ่งแบบเอาไปคลุกผงแบบเนี้ย เออ อร่อยเลยอะ อืม โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆของจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จอยก็ต้องขอตัวไป ทานเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ คือมันอร่อยแบบหยุดไม่อยู่จริงๆทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย